แสดงความยินดีกับเวทียิ่งใหญ่นี้ก่อน ขอบคุณค่ะทั้งสองท่านนะที่เชิญพี่พี่สื่อมาพี่หมีกล่าวนิดนึงขอบคุณ
ครับก็สงขลาก็เข้าตามาตั้งแต่ช่วงเข้าห้องดำนะครับ เพราะว่ามีเขาเรียกว่าคุณสมบัตินะครับ มีความพร้อมหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็คือได้เป็นกระบอกเสียงให้กับหนุ่มหล่อรักโลกเวทีรักโลกของเรานะครับ แล้วก็ไป ทางภาคใต้กันไปพัฒนาสงขลาให้มีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่เป็นพลัง แล้วก็เป็นแบรนด์โลโก้ให้กับแลนด์สเคปนะครับ
อ่าสงขลากล่าวนิดนึงเลย เป็นไงบ้างคิดไหมว่ามารอบลึกขนาดนี้คุณ
ครับก็วันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็เป็นรางวัลที่ผมไม่ได้เสียใจเลยครับ ก็ถือว่าผมได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับก็
อ่า ได้เลยอ่ะขอบคุณแฟนคลับขอบคุณพี่หมีก่อน
ครับ
ก็ขอบคุณพี่หมีมากๆนะครับ ที่เป็นผู้จัดแล้วก็ได้เล็งเห็นถึงคุณสมบัติที่ความพร้อมในตัวของผมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะชมผ่านที่ฮอลหรือว่าทางไลฟ์สดนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และวันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ